เนื่องในวันที่ 26 มิถุนายนของทุกปี เป็นวันต่อต้านยาเสพติดโลก ประเทศไทยได้ให้ความสำคัญกับการจัดกิจกรรมรณรงค์ประชาสัมพันธ์ เพื่อต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง และในปี 2563 นี้ เพื่อแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ รวมทั้งเพื่อแสดงเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด ภายใต้คำขวัญ พื้นที่ปลอดภัยไม่มีคนหน้าใหม่ เพราะคนรุ่นใหม่ไม่ใช้ยาเสพติด Safe Zone No New Face 26 มิถุนายน วันต่อต้านยาเสพติดโลก ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้า นายวิทุรัตน์ ศรีนาม ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรี เป็นผู้แทนของประชาชน หน่วยงานภาครัฐ และภาคเอกชน จังหวัดจันทบุรี ขอประกาศเจตนารมณ์ในการต่อต้านยาเสพติด และขอปฏิญาณว่า ข้อ 1 ข้าพเจ้าจะจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ข้อ 2 ข้าพเจ้าจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทั้งการเสพ การค้า และการผลิต ข้อ 3 ข้าพเจ้าจะร่วมเป็นพลังต่อต้านยาเสพติด ทำความดี ทำประโยชน์เพื่อแผ่นดิน เฝ้าระวังยาเสพติดในครอบครัว ชุมชน สังคม และประเทศชาติ ข้อ 4 ข้าพเจ้าจะทุ่มเทกำลังกาย กำลังใจ สติปัญญา สนับสนุน และร่วมมือในการแก้ไขปัญหายาเสพติด เพื่อให้ประเทศชาติปลอดภัยจากยาเสพติดอย่างยั่งยืน